Listen to me, please. Listen to me, please. Certainly, so these two pages seems to be a worksheet for learning basic English commands like read for young children. Let's break it down in an easy way. Go of exercise. This exercise helps kids to learn to connect simple English commands with pictures. They need to match the English phrase to the correct in How to do it? P C way for kids. Page one. blue at picture one. That's a girl. The English play, the English says, "Show me a cap." Do you see a cap in the picture? Yes. She's wearing one. So this picture matches the English sentence. Look at. Picture 2. A girl is sitting. The English says, Open your book. Is she opening a book? Yes. Look at picture 3. Two kids. One is giving something and the other is taking it. The English says, Stand up please. Are they stand up? No. They are already standing. This picture doesn't match this sentence. So we would look for the picture that does show someone standing up. Where I see the instructions as to match. Let's assume the letters A to E are made up and need to be correctly matched to the number the numbers one to five. Let's read a punch by matching. Punch, man. Do you want to go outside? Stop playing your game now. If you do not stop, I will tell you parents. Okay. Your well, when we study English, we shall realize that English is not our native language or mother tongue. That is why we should focus on English vocabularies. Spout how to spell English words. How to pronounce English words correctly. How to translate English words into Thai language. Well, so look at this page. Show me this page. ชอบดีดีสแปชชอบดีดีสแปชอย่านะไอ้ผ mm ู้ชายสี่คนข้างหลังนะ mm hmm. เดี๋ยวจะโด Shall นชอบดีดีสแปชนะดูคำที่เดิตอบภาษาอังกฤษต,ตอบภาษาอังกฤษต,ตอบภาษาอังกฤษใช้เนวเจมภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทายใช้เนวเจมภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทายใช้เนวเจมภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยเดิโชอปแสดง mm hmm. เดนมชงเอแสดงเนมโชแสดงเอสอแสดงสองแคปมัวมวสองแคปมัวกีพมสองแคมวกอปสามอปโอปีพีเอเปิดสามอเิลปิดโอปีพีเอเปิดสามอเพิเปิด ดานานตอบภาษาเกตเจมเจิร์ภาษาเกตสี่ัยของคนไโอยอายวะของคนสี่ของคนไโอยยุวะของคนสี่โยของคนไบโอยายุวะของคนห้าบกนังเสือดี่นโมโนเคบุกหนังสือเจมเจิร์ห้าเจมอังเกตห้าบกนังเสือดีโมโนเคบุกหนังสือห้าบกนังเสือดี่นโมโนเคบุกหนังสือออกสตาร์ทยืนขึ้น อรรอกสตาอัพยืนขึ้น S A N D U P สตาัยืนขึ้นออกสตาร์อัพยืนขึ้น S A N D U P สตอัพยืนขึ้นแยกรสปอตกรุณ pues like า I E S R I S P O กาลาแกรสปอตกรุณนา I E S G R I S P กาาแกรสปอตกรุณา

บแดซิกดาวนั่งลม S I D O W M S ิกดาวนั่งลมสิบแปดซิกดาวนั่งลม S I D M ิกดาวนั่งลมสิบแปดซิกดาวนั่งลม S I D M S ิกดาวนั่งลมสิบคสเป C O S E O เปดสิคสเป C O S E O S เปดสิคสเป C O ส1สโพสไซยโพไสามสโพสายสี่บลอกกลบอสี่บลอกบส่บล็อกกองบบห้าอันเดอร์ใต้เอัอ้สาอันเดอร์ใต้้สาอันเดอร์ต้แคบเบ้าต่ <ac> อ

นานาน18ร้ be อยเช้ P O I N T ้อยชี้เ P O I N T ร้อยชี้อย P O I N T ี้อยเ9แบกกระเป๋า B A G แบกกระเป๋า9แบกระเป๋า B แบกกระเป๋า9แบ็กระเป๋าแบกกระเป๋า9รโดหน้าตาญู I N D O ญวินโด้หน้าตาญ N D O W i n d o w ตา Y i n d o w s N D O W U i n d o w หน้าโชว์แสดงนาโชว์แสดงนาโชว์แสดงนาโชว์แสดงสองแคปอสดอบสองแคปบวีบอสอแคปบ สามโอพันปารสามโอพพนปารสามโอพน์นปารสียัวของคนสียัวของพนสี่ยัวของคนของคนห้าบุกหนังสือห้าบกหนังสือห้าบกนังสือัสือออกแซนดอัพยืนขึ้น อกสแตนด์อเดินขึ A ้นหอกสแตนด์อ e ัพเดินขึ้น S T A N D U P อพอาผีบ้าหกสแตนด์อัเดินขึ้น S N D U P เดินขกสแตนด์อเดนขึ้น S T A N U P กสแตนด์อัพเดนขึ้น U P ิรสปอก แจ็ดพรีสปอร์ตคาราสดีรสปอร์ตารูาอดิ้นดิ้จิ้มเชิร์กแจดพรีสปอร์ตคารูนาเีเอนดีพสอรตาาเเกฟให้ปดกินดีบ้าสมาธิดีมากเอามงกุฎเคิร์นแาดจิ้ให้ีไอดีมให้ปเกฟให้แดเกฟให้ เก้ามีฉันก้ามีฉันเ้ามีฉันเพัพัดลมเอพฟพสินพัดลมเอพเนพัดลมสแปดซิกเตานั่งลมเานั่งลมสิบแดซิตานั่ลอดวนั่งลมแดซินั่งลม 1ิบคอปคสเปดสิบสองคปด O คอสเปดสิบสองคดสามโคสไซ U สิบามโคสไซสบามโสิบสี่บออม D O อมสบสี่บอมอมสบสี่บอมอมส้าอันเดอร์ไต้บ้าอันเดอร์ไต เว้าอันด้าใต้บริยาอันด้าเปบอกเทเบลตอทเอพเอเเบลตเตเบอกเทเบาตอทีเอพีเเเบลตบเตแจดูเร่อมาบรัดอียูเอพเอดูเร่อมาบรรทัดเตปแจเร่อมาบัดอียเอพเดูเร่อมาบรรทัดเตปจร่อมาบรรทัดอีเจพเดูเร่อมาบรรทัดสิบแดพอยชี เปดอยชีเจ็ดอยชี้จ็แปอยชีเก้าแบกกระเป๋าแบกกระเป๋าแบ็กะเป๋าแบกระเป๋าเยเซฟินโดหน้าตาเยเซฟินโดหน้าตาเยเซฟินดหน้าตาเยเซฟินโดหน้าตาหนึ่งชอแสดง 1โชสดงอสดงมันเกตเโชสแงสแคปโมดเดีแคมสองแคปโมดเดแคโดสองแคโมดสามโอเพนเปิดสามโอเพนเปิดสามโอเพนเปิดสามนเปิด4ยัวของพนสี่ยัวของพน่น สี่วาของคนห้าบุกนังเสือห้าบุกนังเสือห้าบุกนังเสือหักสาอัพเยอะเกินกสอัพเยอะเกินสอัพเยอะเกินจพรสปอกรนเาน แจนพรีสปอดกาลณาแจพรีสปอดกาลาแจกพรีสปอดกาลูาแปดเกฟให้ปดเกฟให้แปดเกฟให้แปดเก้้าวมีฉันก้าวมีฉันก้าวมีฉันเสรษฟานพัดลม เสพแฟนบั่ลมเสพแฟนบั่ลมเศแปดสิ้นดาวนั่ลมเศแปดสิ้นดาวนักงลมเแดสิ้นดาวนัลมเดสิ้างลสองคอสเปร์ 1จโสองคสเปร์ดสงสองคสเปสาโพสซ3โพสไซสจ็สามโพสไซจสามโพสไซจบล็อกกอมจ็สี่บล็อกกงบล็อกก้าอันเดอร์ใต้ เิบาอัดเนื้อต้สิาอัดเนื้อใตสิบ้าอดเนื้อต้สิอกแค่เบ้าต่อสิบอกแพร่เ้าต่อสิอกแพรเ้าต่อสกแพร่เป้าต่อสิเจรรูระมาบรรทัดสิเจรรูระมาบรรทัดสิบเจรรูรมาบรรทัดสิบ้อยชี สปดพอยชีสปพอยชีสิบเก้าแบคกระเป๋าสิบเก้าแบ็กระเป๋าสิบเก้าแบกระเป๋ายี่สิบวินโดหน้าต่างยี่สิบวินโดหน้าต่างยี่สิบวินโดหน้าต่างโอ a ค take a b a and